อะไรคือทรัพย์สินทางการเงินที่มีค่าสูงสุดสำหรับคุณ แต่น่าประหลาดใจมากนะคะว่าคำตอบนั้นไม่ใช่บ้านของคุณอย่างแน่นอน ไม่ใช่เงินลงทุนของคุณ ไม่ใช่เงินในบัญชีธนาคารของคุณ แต่มันคือความสามารถในการหาเงินของคุณ ความสามารถในการหาเงินของคุณมันคือทรัพย์สินที่มีค่าที่สุด แต่ก็สูญสลายไปได้ง่ายที่สุดเช่นกัน คุณจะต้องใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อพัฒนาความสามารถในการหาเงินของคุณมาจนถึงระดับที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน ความสามารถในการหาเงินในทุกวันนี้ของคุณมันคือการผสมผสานกันระหว่างความรู้ ทักษะ ประสบการณ์ การศึกษา ภูมิหลัง บุคลิกภาพ อุปนิสัย รวมถึงคุณลักษณะทางความคิดและพฤติกรรมอย่างเช่น ความกล้าหาญ ความมีวินัยในตนเอง และก็ความอุตสาหะ เมื่อคุณใช้ความสามารถในการหาเงินของคุณได้อย่างสุขุมรอบคอบ คุณก็สามารถหาเงินได้มากขึ้น คุณอาจจะสูญเสียบ้าน สูญเสียรถยนต์ สูญเสียเงินทอง แล้วก็ทรัพย์สินอื่นๆทั้งหมดของคุณไปได้ แต่ตราบใดที่คุณยังคงมีความสามารถในการหาเงินอยู่ คุณก็สามารถเดินเข้าสู่โลกธุรกิจ และก็นำมันทั้งหมดกลับคืนมาได้อีกครั้งหนึ่ง ความสามารถในการหาเงินของคุณมันเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นและก็จับต้องไม่ได้ มันยากที่จะประเมินและก็วัดผลออกมาเป็นรูปธรรม คนสองคนที่มี IQ แล้วก็มีผลการเรียนเท่ากัน อาจจะจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเดียวกัน และก็เริ่มทำงานพร้อมกัน 10 ปีต่อมาคนหนึ่งได้เลื่อนตำแหน่งหลายครั้ง และก็หาเงินได้มากกว่าอีกคนหนึ่ง5 เท่าหรือ 10 เท่า เหตุใดจึงเป็นแบบนั้นล่ะคะ คำตอบนั้นเรียบง่ายมากเลยนะคะ ความสามารถในการหาเงินของคุณมันเป็นได้ทั้งทรัพย์สินที่มีมูลค่าสูงขึ้น หรือว่าทรัพย์สินที่มีมูลค่าเสื่อมถอยลง ก็คือว่ามูลค่าของมันอาจจะเพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงได้เมื่อเวลาผ่านไป ซึ่งคุณสามารถควบคุมได้อย่างเบ็ดเสร็จ เมื่อคุณอุทิศตนให้กับการเรียนรู้ทั้งชีวิตด้วยการเพิ่มพูนความรู้ เพิ่มพูนทักษะ และก็ความสามารถในการเพิ่มคุณค่าให้กับทุกสิ่งที่คุณทำอย่างต่อเนื่อง ความสามารถในการหาเงินของคุณจะเพิ่มสูงขึ้น คุณจะหาเงินได้มากขึ้น เพราะคุณมีค่ามากขึ้น กฎของเหตุและผลได้กล่าวเอาไว้ว่า เมื่อความสามารถในการหาเงินของคุณเพิ่มมากขึ้น คุณค่าของผลงานของคุณก็จะเพิ่มขึ้นด้วย รวมไปถึงคุณค่าของตัวคุณในท้องตลาดที่มีการแข่งขันกันอย่างสูงด้วย โฮเวิร์ด การ์ดเนอร์ แห่งมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดได้กล่าวเอาไว้ว่า ความฉลาดที่สำคัญที่สุดและมีมูลค่าที่สุดในสังคมของเรา ก็คือความฉลาดทางด้านสังคม ซึ่งก็หมายถึงความสามารถของคุณในการเจรจาติดต่อสื่อสาร โน้มน้าว รวมถึงขายตัวคุณเอง ขายผลิตภัณฑ์ของคุณ และก็ขายบริการของคุณให้กับคนอื่น เพื่อไปให้ถึงจุดหมายปลายทางที่สำคัญ คุณต้องได้รับความช่วยเหลือและก็ได้รับความร่วมมือจากคนจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นทักษะด้านการติดต่อสื่อสารของคุณ มันก็จะมีค่ามากยิ่งกว่าสิ่งอื่นใดในการช่วยให้คุณได้รับความช่วยเหลือและก็การสนับสนุนจากคนอื่น แต่คุณก็ยังอาจจะพัฒนาทักษะเหล่านี้ได้ไม่มากพอ คุณอาจจะขาดความสามารถในการเจรจาต่อรองเพื่อตัวคุณเองหรือว่าเพื่อธุรกิจของคุณ และเพื่อให้ได้ราคาที่ดีที่สุด เมื่อคุณเป็นผู้ขายหรือว่าผู้ซื้อ คุณอาจจะขาดความสามารถในการขายตัวคุณเองหรือว่าขายผลิตภัณฑ์หรือบริการให้กับลูกค้าที่กำลังลังเล ซึ่งเขาก็พึงพอใจอยู่แล้วกับสิ่งที่เขาใช้อยู่ณปัจจุบัน การเพิ่มความรู้และทักษะของคุณก็เทียบได้กับการใช้เชื้อเพลิงที่มีค่าการเผาไหม้สูงกับเครื่องยนต์ ขณะที่เดินทางไปสู่จุดหมายปลายทาง การเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ซึ่งจะช่วยให้คุณทำงานได้ดีขึ้น มันก็เปรียบได้กับการเหยียบคันเร่งเพื่อเพิ่มศักยภาพของคุณ พูดง่ายๆก็คือ ในการที่หาเงินได้มากขึ้นนั้น คุณจะต้องเรียนรู้ให้มากขึ้นซะก่อน แพท ไรลี่ ครูฝึกบาสเกตบอลได้กล่าวไว้ว่า ถ้าหากคุณไม่เก่งขึ้นเรื่อยๆ นั่นหมายความว่าคุณกำลังห่วยลงเรื่อยๆ โชคร้ายค่ะ ที่ความสามารถในการหาเงินของคนส่วนใหญ่ เป็นทรัพย์สินที่ไม่ได้มีมูลค่าเพิ่มขึ้นเลย หรือที่แย่ไปกว่านั้นก็คือ เป็นทรัพย์สินที่มีมูลค่าเสื่อมถอยลงด้วยซ้ำ ความสามารถของพวกเขาไม่ได้เพิ่มขึ้นมากไปกว่าอัตราเงินเฟ้อซึ่งอยู่ที่ประมาณ 3% ต่อปี ด้วยเหตุนี้งานที่คนส่วนใหญ่ทำก็จึงเป็นงานที่ย่อมาจาก ก็ดีกว่าถังแตกนิดหน่อยอะนะ คือ job ภาษาอังกฤษ JOB แล้วก็ JOB เนี่ยย่อมาจาก just over broke ก็คนที่ประสบความสำเร็จสูงสุดประมาณ 20% แรกในสังคมของเรา เขาพัฒนาความสามารถในการหาเงินของพวกเขาอยู่ตลอดเวลา ความสามารถของพวกเขาสร้างงานและสร้างรายได้ให้กับบริษัทหรือว่านายจ้างของพวกเขามากขึ้นเรื่อยๆ พวกเขาอ่านหนังสือที่ดีที่สุด ฟังพอดแคสต์หรือว่าวิดีโอที่ให้ความรู้ และบางคนก็อาจจะสมัครเรียนคอร์สที่เป็นประโยชน์กับงานของพวกเขาด้วย เขาเรียนรู้ตลอดเวลาราวกับว่าอนาคตของพวกเขาขึ้นอยู่กับมัน และมันก็เป็นแบบที่เขาคิดจริงๆ บางทีความเป็นเลิศส่วนบุคคลอาจจะมีความสำคัญที่สุดในบรรดาทรัพย์สินที่มองไม่เห็น และจับต้องไม่ได้ทั้งหมดที่คุณสามารถครอบครองได้ การบรรลุความเป็นเลิศส่วนบุคคลในสาขาอาชีพของคุณนั้น ต้องอาศัยการอุทิศตนทั้งชีวิต แต่ทันทีที่คุณก้าวขึ้นไปถึงระดับ 10% สูงสุดในสาขาอาชีพของคุณแล้ว คุณก็จะกลายเป็นหนึ่งในผู้ที่มีรายได้สูงสุดในประเทศของคุณ คุณจะได้รับความยกย่องนับถือจากคนรอบตัว คุณจะสามารถใช้ชีวิตในแบบที่คุณต้องการ คุณจะรู้สึกดีกับตัวเอง รู้สึกนับถือตัวเอง แล้วก็รู้สึกภาคภูมิใจในตัวเอง พวกเราแต่ละคนมีหรือว่าสามารถครอบครองทรัพย์สินทางปัญญาได้3ประเภท ซึ่งจะต้องอาศัยการเรียนรู้และก็ทุ่มเทฝึกฝนอย่างหนัก แต่ทรัพย์สินเหล่านี้มันก็จะตอบแทนด้วยการมอบรายได้ที่สูงขึ้นตลอดชีวิตที่เหลืออยู่ของคุณ ทรัพย์สินทางปัญญาประเภทแรกที่คุณสามารถครอบครองได้ ประกอบไปด้วยความรู้ ทักษะ และความสามารถขั้นพื้นฐานของคุณ ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นผลมาจากการศึกษาเล่าเรียน ประสบการณ์ และก็การฝึกอบรม พวกมันจะเป็นตัวกำหนดว่าคุณทำงานได้ดีแค่ไหน รวมถึงผลงานของคุณนั้น มีค่าต่อบริษัทหรือว่าต่อคนอื่นมากเพียงใด คุณสามารถเพิ่มพูนทรัพย์สินทางปัญญาประเภทนี้ได้ตลอดทั้งชีวิต โดยแทบจะไม่มีขีดจำกัดเลย บางครั้งเพียงแค่เพิ่มทักษะสำคัญขึ้นมาอีกอย่างหนึ่ง มันก็ช่วยให้งานที่คุณทำมีค่าต่อบริษัทมากขึ้นเป็นเท่าตัว และมันก็ทำให้คุณมีรายได้เพิ่มมากเป็นเท่าตัวด้วย ทรัพย์สินทางปัญญาประเภทที่ 2 ที่คุณครอบครองไว้ก็คือความรู้เกี่ยวกับวิธีการดำเนินธุรกิจภายในบริษัทของคุณเอง บริษัทแต่ละแห่งก็จะพัฒนาระบบ พัฒนาขั้นตอนการทำงาน วิธีการเทคนิครวมถึงกลยุทธ์ต่างๆ ในการทำการตลาด ไม่ว่าจะเป็นการขายการผลิตการส่งมอบสินค้าและบริการ และก็รวมถึงการสร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้า บริษัทหรือว่าองค์กรแต่ละแห่งล้วนมีโครงสร้างทางการเมืองและทางสังคมของตัวเอง มีลำดับขั้นในการบังคับบัญชา ซึ่งมันก็จะเป็นตัวกำหนดความสำคัญและก็อำนาจของแต่ละบุคคลด้วย ทรัพย์สินทางปัญญาประเภทที่ 3 ที่คุณครอบครองได้ และน่าจะเป็นปัจจัยหลักที่กำหนดความสามารถในการหาเงินของคุณได้แก่ ความรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับวิธีการสร้างผลกำไร ในตลาดที่มีการแข่งขันกันอย่างรุนแรง ซึ่งประกอบไปด้วยความรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์และบริการของคุณ รวมถึงวิธีการขายพวกมัน นอกจากนี้ยังรวมถึงความสนิทสนมกับนายธนาคาร นักกฎหมาย นักบัญชี และก็เจ้าหน้าที่ของรัฐ รวมทั้งวิธีการติดต่อสื่อสารกับพวกเขาอย่างมีประสิทธิภาพด้วย การสร้างทรัพย์สินทางปัญญาประเภทนี้ขึ้นมา อาจจะต้องใช้เวลานานหลายปี ซึ่งมันจะมีคุณค่ามหาศาลต่อองค์กรของคุณ ความรับผิดชอบที่คุณมีต่อตนเองประการแรกก็คือ การพัฒนาความสามารถในการหาเงินให้สูงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ซึ่งสามารถทำได้ด้วยการเพิ่มพูนทรัพย์สินทางปัญญาของคุณอย่างต่อเนื่อง ด้วยการยกระดับความสามารถในการทำงานของคุณ ด้วยการกลายเป็นส่วนสำคัญที่องค์กรจะขาดไปไม่ได้ และด้วยการสร้างผลลัพธ์ทางการเงินที่ดีขึ้นให้กับองค์กรของคุณ เป้าหมายอันดับแรกของคุณก็คือการทำให้ตนเองมีค่า และก็ทำให้บริษัทขาดคุณไม่ได้ คุณทำได้ด้วยการเริ่มทำงานให้เร็วขึ้นอีกนิด ทำงานให้หนักขึ้นอีกหน่อย และกลับบ้านให้ช้าลงกว่าเดิมอีกเล็กน้อย คุณก็จะกลายเป็นบุคคลที่องค์กรขาดไม่ได้ ด้วยการสร้างผลงานที่ดีกว่า และก็มากกว่าคนอื่นด้วย เมื่อคุณเริ่มมีชื่อเสียงมากขึ้นจากการทุ่มเททำงาน จนกลายเป็นส่วนสำคัญขององค์กรไปแล้ว คุณก็จะเตะตาคนที่สามารถช่วยให้คุณก้าวหน้าได้อย่างรวดเร็ว คุณจะได้รับค่าตอบแทนมากขึ้น และก็ได้เลื่อนตำแหน่งเร็วขึ้น ในทุกๆขั้นของเส้นทางอาชีพของคุณ ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจของตัวเอง หรือว่าทำงานให้กับคนอื่นก็ตาม คุณสามารถพัฒนาความสามารถในการใช้ประโยชน์จากแรงผลักดันที่มองไม่เห็นได้ ซึ่งจะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ กุญแจสำคัญอยู่ที่การรับข้อมูลใหม่ๆเข้าสู่สมอง จงอ่านหนังสือให้มาก จงฟังให้มากที่มันเป็นความรู้ ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอพอดแคสต์ที่เป็นสาระความรู้ต่างๆ พบปะผู้คนที่ทำงานในวงการเดียวกับคุณ แล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดกับพวกเขาเป็นประจำ กฎของความน่าจะเป็นระบุไว้ว่า คุณไม่มีทางรู้ว่าแนวคิดไหนจะกลายเป็นสุดยอดแนวคิดที่จะช่วยเปลี่ยนเวลาในการทำงานหนักได้มหาศาล คุณจึงต้องเปิดรับแนวคิดและข้อมูลต่างๆ ให้มากที่สุด เพื่อเพิ่มโอกาสที่คุณจะมีแนวคิดดีๆ ถ้าหากคุณต้องการประสบความสำเร็จในสาขาอาชีพของคุณอย่างแท้จริง คุณต้องอุทิศตนเพื่อก้าวขึ้นไปสู่ระดับ 10% บนยอดพีระมิด ทุกคนที่อยู่ในระดับ 10% บนยอดพีระมิดในปัจจุบันล้วนเริ่มต้นที่ระดับ 10% บริเวณฐานพีระมิดด้วยกันทั้งสิ้น ทุกคนที่กำลังทำได้ยอดเยี่ยมในทุกวันนี้ ล้วนเคยทำได้แย่มาก่อน ไม่ว่าจะเป็นทั้ง T. Harv Eker นักพูดชื่อดังและนักเขียนหนังสือ ที่ชื่อว่าถอดรหัสลับสมองเงินล้าน เขาได้บอกไว้ว่า ผู้เชี่ยวชาญทุกคนล้วนเคยเป็นหนึ่งในความหายนะมาก่อน ลองคิดตามดูนะคะ ทุกวันนี้ทุกคนที่อยู่บนจุดสูงสุดในสาขาอาชีพของคุณครั้งหนึ่ง เคยทำงานในสาขาอื่นมาก่อน และก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีสาขาอาชีพนี้อยู่ ปัจจุบันพวกเขาอยู่บนจุดสูงสุด และก็หาเงินได้มากกว่ารายได้โดยเฉลี่ยของคนทั่วไปหลายเท่า แต่ข่าวดีก็คือว่า ไม่ว่าคนจำนวนนับไม่ถ้วนเหล่านั้น จะทำอะไรบ้างก็ตาม คุณเองก็ทำได้เช่นกัน ขอเพียงแค่รู้วิธี ไม่มีใครเก่งไปกว่าคุณ ไม่มีใครเก่งไปกว่าคุณ ไม่มีใครฉลาดไปกว่าคุณ คุณมีพรสวรรค์มีความสามารถ และก็มีสติปัญญามากกว่าที่คุณจะใช้ได้หมดใน100ชาติ กฎของเหตุและผลระบุไว้ว่า ถ้าหากคุณเรียนรู้และฝึกฝนในสิ่งที่ผู้ประสบความสำเร็จคนอื่นๆกำลังทำอยู่ ท้ายที่สุดแล้ว คุณก็จะเชี่ยวชาญในทักษะเดียวกับพวกเขา และก็จะได้รับผลลัพธ์เช่นเดียวกับพวกเขาด้วย โดยไม่ได้มีข้อจำกัดใดๆทั้งสิ้น ยกเว้นแต่ข้อจำกัดที่สร้างขึ้นโดยความคิดของคุณเอง เรื่องที่น่าเศร้าก็คือว่า การขาดความมุ่งมั่นที่จะอุทิศตนเพื่อความเป็นเลิศนั้น หมายถึงการยอมรับสถานะปานกลางไปโดยอัตโนมัติ ในโลกนี้ไม่มีใครเป็นเลิศได้โดยบังเอิญ การจะเป็นเลิศในสิ่งที่คุณทำนั้น จะต้องใช้ระยะเวลาอันยาวนาน ไม่ต่างจากเป้าหมายระยะยาวอันทรงคุณค่าอื่นๆเลย คำถามก็คือว่า จะต้องใช้เวลานานเท่าไหร่ กว่าที่คุณจะก้าวไปถึงจุดสูงสุดในสาขาอาชีพของคุณ จากการศึกษาวิจัยในเรื่องของความเชี่ยวชาญเป็นเวลานานหลายปี บรรดาผู้เชี่ยวชาญต่างก็ระบุตรงกันว่า คุณจะต้องใช้ความพยายามอย่างหนักเป็นเวลาประมาณ 7 ปีหรือว่า 10,000 ชั่วโมง เพื่อที่จะก้าวขึ้นสู่ระดับ 10% สูงสุด ไม่ว่าจะในสาขาอาชีพใดก็ตาม คุณต้องใช้เวลา 7 ปีเพื่อเป็นศัลยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านระบบประสาท คุณต้องใช้เวลา 7 ปีเพื่อเป็นนักขายมือทอง คุณต้องใช้เวลา 7 ปีเพื่อเป็นผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จ คุณต้องใช้เวลา 7 ปีเพื่อเป็นช่างเครื่องยนต์ดีเซลชั้นยอด ไม่ว่าคุณจะเลือกประกอบอาชีพอะไรก็ตาม คุณจะต้องใช้เวลาประมาณ 7 ปีเพื่อก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุด กฎข้อนี้ใช้ได้กับความสำเร็จทางธุรกิจด้วยเช่นกัน จากการศึกษาบริษัทจำนวน 30,000 แห่ง โดยบริษัทบัญชียักษ์ใหญ่แห่งหนึ่งพบว่า บริษัทที่ตั้งขึ้นใหม่จะขาดทุนในช่วง 2 ปีแรก ในอีก 2 ปีต่อมาจึงมีรายได้มากพอที่จะชดเชยเงินที่เสียไปในช่วง 2 ปีแรก เมื่อสิ้นสุดปีที่ 4 บริษัทก็จะเริ่มมีกำไร และเมื่อถึงปีที่ 7 บริษัทจึงเริ่มต้นสยายปีกอย่างเต็มที่ และมักจะทำเงินในเวลา 1 ปีได้มากกว่าที่เคยทำได้ในช่วง 5 หรือว่า 7 ปีก่อนหน้านี้รวมกัน ดังคำกล่าวของปีเตอร์ ดรักเกอร์ที่บอกไว้ว่า ไม่มีบริษัทที่เพิ่งก่อตั้งใหม่แห่งใดสามารถทำกำไรได้ในช่วง 4 ปีแรก แล้วคุณจะไต่ระดับขึ้นสู่ความสูงที่เหมาะสมที่สุดเพื่อให้เดินทางได้รวดเร็ว และแม่นยำที่สุดได้ยังไง คำตอบง่ายๆเลยนะคะก็คือ ด้วยความรู้ ด้วยทักษะ และก็การทุ่มเททำงานอย่างหนัก จงอุทิศตนให้กับการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง รวมถึงการพัฒนาตนเองทั้งในเรื่องส่วนตัวและหน้าที่การงานอย่างไม่หยุดยั้ง จงอ่านข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับอาชีพของคุณทุกวัน ดูวิดีโอหรือว่าฟังพอดแคสต์บนรถก็ได้ เข้าร่วมงานสัมมนาเพื่อเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ จงอย่าหยุดเรียนรู้ จงยกระดับความรู้ของคุณอยู่ตลอดเวลา จงเปลี่ยนความรู้ที่ได้มาให้เป็นทักษะด้วยการฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง จงตระหนักไว้ล่วงหน้าว่าเทคนิคใหม่ที่สุดที่คุณนำไปทดลองใช้ จะไม่ได้ผลในครั้งแรก จงเตรียมพร้อมที่จะฝึกฝนอย่างต่อเนื่องจนกว่าคุณจะเชี่ยวชาญ ไม่ว่าจะใช้เวลานานเท่าไหร่ก็ตาม การเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ มันก็เหมือนกับการเรียนรู้วิธีการปรุงอาหารจานใหม่ที่บ้าน ไม่ว่ามันจะมีรสชาติอร่อยเพียงใด ตอนที่พ่อครัวผู้เชี่ยวชาญเป็นคนปรุง ความพยายามครั้งแรกของคุณก็จะไม่ประสบความสำเร็จ แต่เมื่อคุณฝึกปรุงพร้อมทั้งปรับส่วนผสมแล้วก็วิธีการปรับปรุงอยู่เรื่อยๆ อาหารจานนี้มันก็จะมีรสชาติที่ดีได้ในที่สุด จากนี้ไปคุณก็จะสามารถปรุงอาหารจานนี้ได้อร่อยทุกครั้ง ทักษะทางธุรกิจอื่นๆ มันก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน ในช่วงเริ่มต้นเนี่ย คุณก็จะดูเงอะงะงุ่มง่าม แต่เมื่อคุณฝึกฝนมันไปเรื่อยๆ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า สุดท้ายค่ะ คุณก็จะเชี่ยวชาญ และทักษะนั้นมันก็จะติดตัวคุณไปตลอดชีวิต นี่ก็คือหนึ่งในหลักการแห่งความสำเร็จที่สำคัญที่สุดที่คุณจะได้เรียนรู้ ในการใช้งานจิตเหนือสำนึกนี้คุณต้องกำหนดเป้าหมาย หรือว่าจุดหมายปลายทางให้แน่ชัดก่อน โดยเขียนมันออกมาเพื่อบันทึกลงในจิตใต้สำนึกของคุณ เมื่อเป้าหมายของคุณมันชัดเจนต่อจิตใต้สำนึกของคุณแล้ว มันก็จะถูกส่งต่อไปยังจิตเหนือสำนึกของคุณต่อ ซึ่งมันจะทำงานตลอด 24 ชั่วโมงต่อวัน จนกว่าคุณจะบรรลุเป้าหมาย และก็เดินทางไปถึงจุดหมายปลายทางที่ปรารถนาได้ในที่สุด จิตเหนือสำนึกที่รู้จักและถูกพูดถึงมาตลอดประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ ผู้นำทางศาสตร์ลี้ลับและผู้นำทางศาสนาเรียกมันว่า จิตแห่งพระเจ้า ราฟวาโด อิเมอร์สัน เรียกมันว่า จิตวิญญาณโดยรวม คาร์ล จุง เรียกมันว่า จิตไร้สำนึกโดยรวม นโปเลียนฮิลเรียกมันว่า ความฉลาดที่ปราศจากจุดสิ้นสุด ก็ขอสรุปว่าความสามารถในการกระตุ้นจิตเหนือสำนึกให้ทำงานนับว่าเป็นสาเหตุหลักของความสำเร็จในหมู่อภิมหาเศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุดในอเมริกา บางครั้งจิตเหนือสำนึกก็ถูกเรียกว่าสัญชาตญาณ หรือญาณหยั่งรู้ หรือว่าเสียงภายในใจ แต่มันไม่สำคัญหรอกค่ะว่าคุณจะเคร่งศาสนาหรือว่าให้ความสำคัญกับประเด็นทางจิตวิญญาณหรือเปล่า จิตเหนือสำนึกของคุณมันคือพลังอันยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับคุณ และหากคุณใช้มันอย่างเหมาะสม มันก็จะช่วยให้คุณบรรลุเป้าหมาย หรือว่าไปถึงจุดหมายปลายทางใดๆก็ตามที่คุณกำหนดไว้ ตราบเท่าที่เป้าหมายของคุณมีความชัดเจน มันเป็นหนึ่งในความลับสู่ความสำเร็จที่สำคัญที่สุด จิตเหนือสำนึกของคุณ ดึงดูดผู้คน ดึงดูดแนวคิด และทรัพยากรต่างๆ ซึ่งก็สอดคล้องกับความคิดที่เด่นชัดของคุณมาสู่ตัวตน มันนำทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการเพื่อประสบความสำเร็จมาสู่ตัวคุณ คุณสามารถดึงพลังแห่งจิตเหนือสำนึกออกมาใช้เสมือนเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ขนาดมหึมาในตัวคุณ เมื่อใดก็ตามที่คุณต้องการแนวคิด ต้องการทางออก ต้องการคำแนะนำ และความช่วยเหลือ ยิ่งคุณใช้และเชื่อในจิตเหนือสำนึกมากเท่าไหร่ มันก็จะมีอานุภาพและก็มีความสามารถมากขึ้นเท่านั้น เมื่อคุณดึงพลังแห่งจิตเหนือสำนึกของคุณออกมาใช้เป็นประจำ มันก็จะเริ่มทำงานได้ง่ายขึ้น และก็เป็นไปโดยอัตโนมัติมากขึ้น เพื่อช่วยให้คุณแก้ปัญหาและบรรลุเป้าหมายตามที่คุณปรารถนาได้นั่นเอง จิตเหนือสำนึกของคุณมันจะถูกกระตุ้นให้ทำงานด้วยคำสั่งที่ชัดเจนในรูปของการกล่าวคำยืนยันในแง่บวก เป็นข้อความส่วนตัวในแง่บวกที่อยู่ในรูปประโยคปัจจุบัน ซึ่งคุณแปลงจากจิตสำนึกลงสู่จิตใต้สำนึกของคุณ แต่ละครั้งที่คุณกล่าวคำยืนยันในแง่บวก หรือว่ากล่าวข้อความราวกับว่าคุณได้บรรลุเป้าหมายแล้ว นั่นเท่ากับว่าคุณกำลังกระตุ้นให้จิตเหนือสำนึกของคุณทำงาน ภาพและจินตนาการที่เร้าอารมณ์ความรู้สึก มันก็กระตุ้นจิตเหนือสำนึกของคุณให้ทำงานได้เช่นกัน ยิ่งคุณมีเป้าหมายที่ชัดเจน และยิ่งการนึกภาพเป้าหมายเร้าอารมณ์ความรู้สึกของคุณมากเท่าไหร่ จิตเหนือสำนึกของคุณมันก็จะยิ่งทำงานได้รวดเร็วขึ้นเท่านั้น จิตเหนือสำนึกของคุณมันจะแก้ปัญหาทุกอย่างที่เกิดขึ้นระหว่างทางไปสู่เป้าหมายของคุณโดยอัตโนมัติและก็อย่างต่อเนื่อง ตราบเท่าที่เป้าหมายของคุณมีความชัดเจน การเขียนเป้าหมายของคุณออกมาอย่างชัดเจนและเฉพาะเจาะจง มันจะช่วยให้คุณตั้งโปรแกรมเป้าหมายเหล่านั้นเอาไว้ในระบบนำทางของจิตเหนือสำนึกของคุณ จากนั้นพวกมันจะเดินหน้าต่อไปด้วยพลังของตัวมันเอง ไม่ว่าคุณจะตื่น จะหลับ หรือว่าจะยุ่งกับกิจกรรมอื่นๆอยู่ แต่จิตเหนือสำนึกของคุณนั้นจะทำงานตลอด 24 ชั่วโมง เมื่อคุณกำหนดเป้าหมายของคุณแล้ว คุณก็สามารถใช้ชีวิตในแต่ละวันได้อย่างอิสระ โดยมีจิตเหนือสำนึกของคุณทำงาน เพื่อช่วยให้คุณบรรลุเป้าหมาย มันก็เหมือนกับเวลาที่คุณป้อนคำถามลงไปในเครื่องคอมพิวเตอร์ แล้วก็ปล่อยให้มันหาคำตอบให้กับคุณนั่นแหละค่ะ จิตเหนือสำนึกของคุณมันก็ทำได้ดีที่สุด เมื่อคุณมีทัศนคติที่สุขุมและก็มั่นใจ เมื่อคุณเชื่อและก็คาดหวังอย่างเต็มที่ว่า คุณจะได้รับคำตอบหรือว่าจะบรรลุเป้าหมายได้อย่างแท้จริงในช่วงเวลาที่เหมาะสม จิตเหนือสำนึกของคุณมันก็จะทำงานได้อย่างรวดเร็วและก็มีประสิทธิภาพค่ะ จิตเหนือสำนึกของคุณ พร้อมตลอดเวลาที่จะช่วยให้คุณบรรลุเป้าหมาย มันจะช่วยคุณแก้ปัญหา หรือว่าเอาชนะอุปสรรคใดๆก็ตามโดยไม่รีรอ มันจะช่วยให้คุณแก้ปัญหาทางด้านการเงิน มันจะพาคุณไปพบกับคู่แท้ และก็นำทางคุณไปสู่ที่ที่ใจคุณปรารถนา จิตเหนือสำนึกมันคือทาสรับใช้ผู้จงรักภักดีต่อคุณ มันต้องการให้คุณประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ มันต้องการให้คุณมีความสุข มีสุขภาพที่แข็งแรง มีฐานะที่ร่ำรวย และก็มีชีวิตที่แสนวิเศษและก็น่าพอใจ แต่จิตเหนือสำนึกของคุณก็รู้ด้วยเช่นกันว่า คุณจำเป็นต้องเรียนรู้บทเรียนบางอย่าง เพื่อให้คุณสามารถรักษาความสำเร็จของคุณไว้ เมื่อคุณได้มันมาครอบครองแล้ว พลังดังกล่าวจะนำบทเรียนเหล่านี้มามอบให้คุณครั้งละ1บทเรียนต่อเนื่องกัน แบบเดียวกับคุณครูดีๆที่อบรมสั่งสอนลูกศิษย์ หน้าที่ของคุณก็คือการวิเคราะห์ความล้มเหลวหรือว่าอุปสรรคที่คุณได้ประสบทุกๆครั้ง ในฐานะที่เป็นบทเรียนอันล้ำค่า จงถามตัวคุณเองเสมอนะคะ เมื่อสิ่งต่างๆ ดูเหมือนจะผิดไปจากที่คุณคาดหวังไว้ ลองถามตัวเองว่า ฉันได้บทเรียนอะไรจากประสบการณ์ในครั้งนี้บ้าง จิตเหนือสำนึกมันจะนำคำตอบที่คุณต้องการจริงๆ มาสู่คุณในเวลาที่เหมาะสมสำหรับคุณจริงๆ แต่คำตอบเหล่านี้มันก็จะมาพร้อมกับกำหนดเวลา เมื่อคุณได้รับคำตอบจากจิตเหนือสำนึก คุณก็ต้องลงมือทำทันที ขณะที่คุณกำลังแก้ปัญหาหรือว่าพยายามบรรลุเป้าหมายของคุณ แล้วมีพลังบางอย่างกระตุ้นให้คุณหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา หรือว่ากระตุ้นให้คุณซื้อหนังสือสักเล่มนึง พูดคุยกับใครสักคนหนึ่ง หรือว่าลงมือทำสิ่งใดก็ตาม จงลงมือทำทันที อย่ารอ เพราะถ้าหากว่าคุณรออีก 20 ชั่วโมง หรือแม้แต่ไม่กี่นาทีมันก็อาจจะสายเกินไปก็ได้ จิตเหนือสำนึกมันจะสื่อสารกับคุณในรูปแบบของแนวคิดบางอย่าง คนที่ประสบความสำเร็จสูงสุดในประวัติศาสตร์บางคน ประสบความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ได้ด้วยการนำแนวคิดเพียงแนวคิดเดียวไปปฏิบัติ ซึ่งมันก็เป็นแนวคิดที่ผุดขึ้นมาในหัวของพวกเขาอย่างรวดเร็วราวกับสายฟ้าฟาดนั่นเอง และคุณสามารถกระตุ้นพลังแห่งจิตเหนือสำนึกของคุณให้ทำงานได้หลากหลายวิธี วิธีแรกนั้นเรียบง่ายมาก ก็ให้คุณนำกระดาษมาแผ่นหนึ่งแล้วก็เขียนทุกรายละเอียดเกี่ยวกับปัญหาที่คุณกำลังประสบอยู่ลงไป บางครั้งการเขียนทุกรายละเอียดเกี่ยวกับปัญหาหรือว่าเกี่ยวกับสถานการณ์ออกมา อย่างเช่นมันเกิดขึ้นได้ยังไง มันส่งผลกระทบอะไรบ้าง คุณสามารถทำอะไรได้บ้าง และอีกวิธีหนึ่งในการกระตุ้นจิตเหนือสำนึกของคุณให้ทำงานก็คือ การลืมนึกถึงปัญหาไปอย่างสิ้นเชิง ลืมนึกถึงปัญหาไปเลย ไม่ต้องคิดถึงปัญหา ลองทำตัวให้ยุ่งอยู่กับงานอื่นๆ จนคุณไม่มีเวลานึกถึงปัญหานี้ จากนั้นนะคะ เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม คำตอบมันจะผุดขึ้นมาในหัวของคุณเอง แต่จงจำเอาไว้ว่า เมื่อมันผุดขึ้นมาแล้ว คุณจะต้องนำไปใช้ในทันที ตลอดหน้าประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาวีรบุรุษและวีรสตรีผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหลาย ได้ดึงพลังแห่งจิตเหนือสำนึกของพวกเขาออกมาใช้ ด้วยการทำสมาธิ หรือที่เรียกว่าการทำจิตให้สงบ เมื่อคุณผ่อนคลายอย่างแท้จริง แล้วก็ปล่อยให้จิตของคุณว่างเปล่า แนวคิดจากจิตเหนือสำนึกมันก็จะปรากฏขึ้นมา วิธีการกระตุ้นจิตเหนือสำนึกที่ชอบที่สุดก็คือการฝึกปลีกสันโดษเพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุดจากช่วงเวลาของความสันโดษก็ให้คุณปฏิบัติตามขั้นตอนต่อไปนี้นะคะ ขั้นแรกก็คือให้คุณนั่งเงียบๆนั่งเงียบๆอยู่ตามลำพังเลยค่ะเป็นเวลาอย่างน้อย30นาทีและที่ต้องใช้เวลานานขนาดนั้นก็เพราะว่าเพื่อให้จิตของคุณผ่อนคลายอย่างแท้จริงขั้นตอนที่2กำจัดทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้คุณไขว้เขว อะไรก็ตามที่ทำให้คุณเสียสมาธิได้เมื่อคุณนั่งเงียบๆเพียงลำพังโดยปราศจากเสียงหรือว่าสิ่งรบกวนใดๆแล้วก็ปล่อยให้จิตของคุณสงบแล้วก็ปลอดโปร่ง สิ่งมหัศจรรย์มันจะบังเกิดขึ้นขั้นที่3อย่าพยายามคิดถึงปัญหาหรือว่าเป้าหมายของคุณเป็นอันขาด ปล่อยให้จิตของคุณได้ผ่อนคลายอย่างแท้จริงอย่าพยายามคิดถึงสิ่งใดเพียงแค่นั่งลงเงียบๆและเมื่อถึงช่วงเวลาหนึ่งขณะที่คุณกำลังนั่งอย่างสงบคำตอบอันเหมาะสมที่คุณต้องการมันจะปรากฏขึ้นมาในหัวของคุณเองการฟังดนตรีคลาสสิกมันก็สามารถกระตุ้นจิตเหนือสำนึกของคุณให้ทำงานได้เช่นกัน การผ่อนคลายอย่างเต็มที่มักจะกระตุ้นให้จิตเหนือสำนึกทำงานได้บางครั้งคุณก็จะได้รับแนวคิดหรือว่าคำตอบจากจิตเหนือสำนึกขณะที่คุณกำลังจะหลับหรือว่ากำลังจะตื่น ให้วางสมุดบันทึกเอาไว้ข้างเตียงแล้วก็จดบันทึกแนวคิดหรือว่าคำตอบที่มันเกิดขึ้นเพื่อไม่ให้คุณลืม คุณยังสามารถกระตุ้นจิตเหนือสำนึกของคุณได้จากการออกกำลังกายอย่างเช่นการเดินการวิ่งการว่ายน้ำหรือการออกกำลังกายใดๆก็ตามที่มันช่วยเพิ่มอัตราการเต้นของหัวใจและก็กระตุ้นการหลั่งสารเอนโดรฟินและก็สารโดพามีนในสมองของคุณ สารเคมีเหล่านี้มันทำให้คุณมีความสุขและก็สนุกสนานและมักมาพร้อมกับพลังจากจิตเหนือสำนึกของคุณและนี่ก็คือเหตุผลที่ว่าทำไมคนส่วนใหญ่ถึงได้รับแนวคิดดีๆในขณะที่กำลังอาบน้ำหลังจากออกกำลังกายเสร็จเมื่อคุณเรียนรู้เกี่ยวกับจิตเหนือสำนึกแล้วก็ฝึกที่จะเชื่อในพลังแห่งจิตเหนือสำนึกของคุณเองศักยภาพของคุณจะไร้ขีดจำกัดหน้าที่ของคุณก็คือการดึงพลังของมันออกมาใช้อย่างจริงจังและก็ต่อเนื่อง จงศรัทธาว่ามันจะทำงานให้กับคุณได้อย่างถูกที่ถูกเวลาแล้วมันก็จะทำได้แบบนั้นจริงๆและต่อไปนี้ก็คือ3วิธีที่คุณจะบอกได้ว่าคุณได้รับคำตอบจากจิตเหนือสำนึกแล้วหรือไม่ข้อที่1คำตอบจากจิตเหนือสำนึกจะสมบูรณ์แบบในทุกด้าน มันจะสามารถจัดการกับทุกแง่ทุกมุมของปัญหาหรือว่าเป้าหมายได้ข้อที่2คำตอบจากจิตเหนือสำนึกมันจะเป็นเสมือนกับความโจ่งแจ้งที่มองไม่เห็นมาก่อน มันจะเรียบง่ายชัดเจนและไม่เกินความสามารถของคุณคุณจะสงสัยว่าทำไมคุณจึงไม่เคยคิดถึงมันมาก่อนเลยข้อที่3แนวคิดหรือว่าคำตอบจากจิตเหนือสำนึกมันจะมาจากสัญชาตญาณของคุณ ด้วยเหตุนี้คุณจะรู้สึกว่ามันถูกต้อง คุณจะรู้สึกผ่อนคลายและก็มีความสุข ความตึงเครียดของคุณจะหายไป คุณจะกระหายที่จะนำมันไปใช้โดยเร็วที่สุด กฎแห่งกิจกรรมของจิตเหนือสำนึกระบุไว้ว่า ความคิดแผนการ เป้าหมายหรือว่าแนวคิดใดๆก็ตาม ที่ปรากฏอยู่ที่จิตสำนึกอย่างต่อเนื่อง มันจะถูกนำออกมาสู่ความเป็นจริงโดยจิตเหนือสำนึก นี่คือคำจำกัดความที่สำคัญมาก ก็คือว่าจิตเหนือสำนึกของคุณทำงานให้คุณไม่ได้ ถ้าหากคุณมีเป้าหมายหรือว่าจุดหมายปลายทางที่ไม่ชัดเจน หรือว่าขัดแย้งกันเอง นี่ก็คือเหตุผลที่คัมภีร์ไบเบิลระบุไว้ว่า มนุษย์ที่สองจิตสองใจนั้นปราศจากความมั่นคงไม่ว่าจะเลือกไปทางใดก็ตาม การมีดวงตาที่ประสานเป็นหนึ่งเดียว มันจะช่วยให้คุณสามารถปลดปล่อยพลังทางความคิดทั้งหมดของคุณออกมาได้ ความสามารถในการจดจ่อของคุณคือสิ่งสำคัญมาก ความสามารถในการจดจ่อของคุณคือสิ่งที่สำคัญ จิตเหนือสำนึกของคุณจะทำงานให้คุณได้ก็ต่อเมื่อ คุณกำหนดจุดมุ่งหมายหลัก ซึ่งมันเป็นเป้าหมายหนึ่งเดียวที่มันจะส่งผลกระทบในทางบวกอย่างรุนแรงที่สุดต่อชีวิตของคุณ จงคิดถึงมันตลอดเวลา จงคิดถึงเป้าหมายของคุณอยู่ตลอดเวลา และก็เก็บมันไว้ในจิตสำนึกของคุณอย่างชัดเจน จิตเหนือสำนึกของคุณถูกกระตุ้นให้ทำงาน เมื่อคุณก้าวออกไปด้วยความศรัทธา เมื่อคุณเริ่มต้นก้าวแรก ก้าวที่2 และก้าวที่3ไปสู่เป้าหมายของคุณ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือจิตเหนือสำนึกของคุณต้องการให้คุณปรับเปลี่ยนเส้นทางอย่างต่อเนื่อง ยืนหยัดไม่ท้อถอย แม้ต้องเผชิญกับอุปสรรคหนักหนาสาหัสแค่ไหนก็ตาม และก็ก้าวต่อไปข้างหน้าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม เมื่อคุณประสานกิจกรรมทั้งหมดนี้เข้าด้วยกัน คุณก็จะสามารถดึงเอาพลังอันยิ่งใหญ่แห่งจักรวาลออกมาใช้ เพื่อช่วยให้คุณบรรลุเป้าหมายใดๆก็ตามที่คุณปรารถนาได้อย่างแท้จริง คนส่วนใหญ่เป็นเหมือนกับน้ำที่ไหลลงมาจากภูเขา พวกเขาแสวงหาหนทางที่ง่ายและเร็วที่สุดเพื่อได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการ โดยแทบจะไม่ได้คำนึงถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นตามมาในระยะยาวเนื่องมาจากพฤติกรรมของพวกเขาเลย แนวโน้มตามธรรมชาติของคนเราในการเลือกวิธีที่ง่ายที่สุดเช่นนี้ สามารถอธิบายความล้มเหลว และก็การไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรในชีวิตของเราได้เป็นอย่างดี ถ้าหากว่าคุณอยากมีร่างกายที่แข็งแรง ก็มีเพียงวิธีเดียวเท่านั้นที่คุณทำได้นะคะ ก็คือคุณจะต้องออกกำลังกายอย่างน้อย 200 นาทีต่อสัปดาห์ และเพื่อความแข็งแกร่งของร่างกายทุกส่วน คุณก็ต้องออกกำลังกายแบบผสมผสานระหว่างการยืดกล้ามเนื้อ การเสริมสร้างความแข็งแกร่งของกล้ามเนื้อ และก็การเต้นแอโรบิก คุณต้องออกกำลังกายทั้งส่วนบนและส่วนล่าง ซึ่งก็ไม่ต่างจากการแปรงฟันหรือว่าการอาบน้ำนั่นแหละค่ะ เพราะคุณจะต้องทำไปตลอดทั้งชีวิต ถ้าหากคุณอยากมีความคิดที่แข็งแรง เพื่อที่รักษาและก็เพิ่มพูนความสามารถในการหาเงินของคุณ คุณก็ต้องออกกำลังกายทางความคิดด้วยเช่นกัน คุณจะต้องอ่านหนังสือหรือว่าศึกษาหาความรู้ใหม่ๆเกี่ยวกับสาขาอาชีพของคุณทุกวันเลยค่ะ คุณต้องติดตามข่าวสารในแวดวงธุรกิจของคุณ คุณต้องดูวิดีโอที่ให้สาระประโยชน์ และก็ฟังพอดแคสต์อาจจะเป็นบนรถของคุณก็ได้ คุณจะต้องปิดโทรทัศน์ และก็เอาเวลามาพัฒนาตัวเองทั้งในชีวิตส่วนตัวและชีวิตการทำงาน คุณต้องต่อต้านพลังที่ดึงดูดให้คุณเลือกทางเดินที่สบายและก็ง่ายที่สุดในทุกๆวัน และหนึ่งในความปรารถนาที่ทรงพลังสูงสุดของมนุษย์ก็คือ การได้ในสิ่งใดๆก็ตาม โดยไม่ต้องใช้ความพยายามหรือว่าใช้ให้น้อยที่สุด มันเป็นเรื่องน่าเศร้ามากที่ได้เห็นผู้คนมากมายหลงผิดเนื่องมาจากความหวังหรือว่าความเพ้อฝันถึงการหาเงินได้อย่างรวดเร็วและก็ง่ายดายคนที่ในหัวมีแต่เรื่องรวยทางลัด และการได้มาโดยไม่ต้องใช้ความพยายาม จะเปลี่ยนวิธีหาเงินทางลัดไปเรื่อยๆ แต่สุดท้ายก็ต้องจบลงด้วยการพกกระเป๋าเงินที่ว่างเปล่า ไม่มีเงินเลย ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆ เหมือนที่คุณเห็นในตอนแรกหรอกนะคะ ไม่มีสิ่งมีค่าใดที่ได้มาโดยง่าย ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ทุกครั้ง ล้วนเกิดจากความพยายามเล็กน้อย นับร้อยนับพันครั้ง ที่ไม่มีใครมองเห็นหรือว่าชื่นชมทรัพย์สมบัติมหาศาลทั้งมวลล้วนเป็นผลมาจากการทุ่มเททำงานหนักและประสบการณ์นานหลายปี การทำงานสัปดาห์ละ 60-70 ชั่วโมงและ 80 ชั่วโมง การทำงานหลายปีโดยไม่มีวันหยุดยาวให้ไปท่องเที่ยว การเผชิญหน้ากับความล้มเหลว ต้องเจอกับความผิดหวัง ต้องเจอกับสภาพอากาศที่แปรปรวน และก็ลมปะทะอีกนับครั้งไม่ถ้วน หลายครั้งคุณก็จะได้เห็นเรื่องราวของผู้ก่อตั้งบริษัทบนโลกอินเทอร์เน็ตอย่าง Google หรือว่า YouTube ซึ่งเขาร่ำรวยขึ้นมาในเวลาอันสั้นอย่างน่ามหัศจรรย์ แต่ถ้าเทียบกับจำนวนบริษัทในสหรัฐอเมริกาที่มีอยู่มากกว่า 26 ล้านแห่งแล้วนะคะ คนเหล่านี้ถือว่ามีอยู่น้อยมากๆ มีไม่ถึง 1% ด้วยซ้ำไป พวกเขาถูกเขียนถึงในหนังสือพิมพ์ เพราะว่าคนพวกนั้นหายากมาก ดังนั้นค่ะ ความมั่งคั่งที่ยั่งยืนส่วนใหญ่จึงเกิดขึ้นจากการออมเงินที่หามาได้อย่างจริงจัง และก็ค่อยๆสะสมอย่างช้าๆ และก็ระมัดระวังเป็นเวลานานหลายปี